แต่ชาวบ้านครับกลุ่มนี้นี่ผมเป็นห่วงมากประชาชนทั่วไปก็เล่าให้ฟังว่าพวกเขาเนี่ยจะเข้าไปรักษาเนี่ยก็คือจะเดินข้ามไปยังช่องทางธรรมชาติโดยเฉพาะตอนนี้ครับหญิงหลังคลอดเนี่ยจำนวนมากเลยต้องข้ามไปคลอดที่ฝั่งไทยโดยเฉพาะบรรยากาศที่แม่ตาวคลินิกครับผมไปสำรวจดูนะครับนี่คือบรรยากาศที่แม่ตาวคลินิกนะครับประชาชนประเทศเมียนมาก็จะหนาแน่นเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามีการบอกให้ผมรับรู้ด้วยนะครับว่าหญิงหลังคลอดหลายคนเลยมีแผนก่อนหน้านี้จะไปคลอดที่โรงพยาบาลที่กรุงย่างกุ้งที่เมืองย่างกุ้งของเมียนมาครับแต่ว่าพอเกิดสงครามเนี่ยไปคลอดที่ย่างกุ้งไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนมาข้ามมาที่ฝั่งไทยมาคลอดที่ฝั่งไทยเพราะฉะนั้นตอนนี้บรรยากาศที่แม่ตาวคลินิกก็อย่างที่เห็นครับจะมีลูกเด็กเล็กแดงเต็มไปหมดเลยแล้วก็แน่นอนว่าเด็กหลังคลอดเนี่ยผู้ปกครองก็ไม่กล้าที่จะเอากลับไปที่เมียนมาเพราะยังสู้รบกันอยู่หลายคนก็ยังต้องดูแลรักษากันอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณหมอซินเทียเนี่ยครับก่อนหน้านั้นก็บอกให้ผมฟังว่าตั้งแต่ตั้งคลินิกนี้มาสามสิบห้าปีเนี่ยเหตุการณ์สู้รบครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งคลินิกมาเลยทีเดียวและที่คุณหมอเป็นห่วงที่สุดก็คือเด็กๆที่เพิ่งคลอดที่เพิ่งเกิดใหม่สองเดือนสามเดือนเนี่ยเป็นช่วงเวลาวัยทองนะครับ
อืม ค่ะ
ที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจะอาจจะต้องมีการให้วัคซีนพื้นฐาน คุณหมอที่จริงๆคุณหมอซินเทียเนี่ยเป็นคนเมียนมานะครับแต่ว่าลี้ภัยเข้ามานานแล้วมาอยู่ฝั่งไทยก็ต้องรับดูแลแล้วก็พยายามที่จะจัดหาวัคซีนให้กับเด็กๆกลุ่มนี้นะครับแต่คุณหมอก็บอกกับเราว่าถ้าเป็นกรณีทหารที่รับบาดเจ็บคลินิกของคุณหมอเนี่ย จะส่งต่อทหารเข้าไปที่โรงพยาบาลแม่สอดคือจะไม่รับษารับการรักษาเอาไว้เองที่คลินิกอาจจะเป็นเพราะเรื่องศักยภาพด้วยแต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆจะรับเอาไว้ดูแลนะครับตอนนี้ก็เห็นว่ามีคุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ใกล้คลอดเนี่ยมาอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
แทบจะน่าจะหลายเตียงแล้วนะครับเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวในขณะเดียวกันสถานการณ์สู้รบแบบนี้ทำให้ผู้ติดตามของผู้ป่วยเข้ามาด้วยและเนี่ยครับทางคลินิกต้องทำอาหารแจกสามมื้อเลยครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นค่ายอพยพย่อมๆที่อยู่ในแม่ตาวคลินิกตอนนี้ก็ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายของแม่ตาวคลินิกเนี่ยบางเดือนก็ไม่เพียงพอนะครับตอนนี้ก็มีการเปิดรับบริจาคถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะช่วยนะครับไม่ต้องเป็นเงินก็ได้คุณหมอบอกว่าไม่ต้องการเป็นเงินก็ได้นะครับเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดอื่นๆคุณหมอก็พร้อมที่จะรับ
ค่ะ
รับดูแล คนกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ถ้าใครที่จะเข้าไปบริจาคก็ลอง search Google ดู search แม่ตาวคลินิกก็จะมีช่องทางการบริจาคอยู่ด้วยเหมือนกันครับ อันนี้คือบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นการช่วยเหลือกัน ทีนี้พูด